วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในไลฟ์มีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะทุกคนค่ะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับกดไลค์กดแชร์ขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะเพราะว่ามันยาวใช่ไหมคะทุกคนขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอแต่ถ้าให้ไม่เป็นใต้คอมเมนต์เลยค่ะ support แม่หมอทางตรงเลยก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็พอ support แล้วนะคะรบกวนนะคะ add ไลน์มาให้แม่หมอด้วยเดี๋ยวแม่หมอส่งอะไรเล็กๆน้อยๆกลับคืนไปให้นั่นเองนะคะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้เราได้ไพ่ใหม่ไพ่ใหม่มานะคะน้องคนใหม่มาแล้วค่ะทุกคนเราก็เลยให้น้องคนใหม่นำทางนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะน้องไพ่อยากบอกบอกอะไรจะนำทางให้คุณไปพบสิ่งใดหรือว่าให้คุณเตรียมเฝ้าระวังสิ่งใดนั่นเองนะคะมาค่ะนะคะนะคะภายในเจ็ดวันนี้ไพ่อยากจะบอกอะไรไพ่อยากจะนำทางอะไรให้คุณได้รับรู้รับทราบและก็ได้ตั้งรับอย่างแน่วแน่นั่นเองนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเนื่องจากเป็นไพ่ใบใหม่เนื่องจากเป็นไพ่ใบใหม่เราไม่รู้นะคะนี่คือเตรียมรับราชาลา King of Pentacles เตรียมรับเตรียมโชคนะคะนี่คือราชาถือเหรียญถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้รับ offer เรื่องการเงินคุณจะมีเงินเก็บเงินออมนะคะสิ่งที่คุณทำมานั่นแหละค่ะมันกำลังออกดอกออกผลเหมือนคุณไปฝากเงินเดือนไปฝากประจำไม่ใช่ฝากสะสมทรัพย์นี่คือการฝากประจำแล้วถึงเวลาที่ได้เก็บเดี่ยวเก็บเกี่ยวออกดอกออกผลที่ผลผลิตของคุณถึงวาระแห่งการเก็บเกี่ยวนั่นเองนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงช่วงเวลาเจ็ดวันนี้นะคะสิ่งดีๆสิ่งดีๆด้านใดจะเข้ามาหาคุณคือสิ่งดีๆด้านการเงินนั่นเองนะคะถึงเวลาถึงเวลากอบโกยผลหมากรากไม้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวทางด้านการเงินนั่นเองนี่คือฤดูแห่งการเก็บเกี่ยวด้านการเงินผู้มั่งคั่งทางด้านการเงินภายในเจ็ดวันนี้นั่นเองนะคะทุกคนขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนี่คืออะไรคะนี่คือ The World ไพ่ใบสุดท้ายไพ่ใบที่เจ็ดสิบแปด ไพ่ใบสุดท้ายของไพ่ใหญ่คือไพ่ Major Arcana The World คุณจะมีความสุข คุณจะโลดแล่นแห่งความสุขความสบายใจ ทุกสิ่งทุกอย่างต่างก็มาหาคุณความสุขต่างๆต่างก็เหมือนลมเข้ามาหาคุณนะคะ ลมที่ดีนั่นเองนะคะ นี่คือคลื่นชีวิตที่ดี คลื่นพลังงานบวกที่ดีนั่นเองนะคะ The World คุณจะมีความสุขภายในเจ็ดวันนี้ จะมีสิ่งใหม่ๆเข้ามาหาคุณเตรียมตั้งรับความสุขได้เลย นั่นเองค่ะนะคะ ถึงฤดูเก็บเกี่ยวแห่งความสุข ฤดูแห่งนะคะ ความสมหวังสมปรารถนาที่คุณปรารถนามาเนิ่นนานนั่นเองนะคะ ทุกคนได้ถึงฤดูเก็บเกี่ยวสักที The Devil The Devil ให้ระวัง ภาพลวงตาสิ่งมายาทิ้งสิ่งที่ล่อแหลมลวระวังนะคะคำล่อลวงคำแล้วก็อารมณ์นะคะ อารมณ์แล้วก็คำล่อลวง The Devil หมายถึงว่านะคะ ระวังคำพูดคำจาและคนเข้ามาหาเรา เมื่อเรามีทรัพย์มีสิน เมื่อเรามีความสุขทุกคนก็มีความแบบว่าอิจฉาริษยา แต่ถ้าคุณรู้ว่าเอ้ยใครมาแบบไหน คุณก็ตั้งรับไว้ให้ดี นั่นเองนะคะ ภาพลวงตาหรือว่าบางสิ่งบางอย่างนะคะ มาหลอกลวงคุณนั่นเองนะคะ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ นั่นเองค่ะนะคะ ในด้านการงานนะ ในด้านการงานคุณอย่าไว้ใจใครง่ายๆนะคะ ต่อค่ะ Queen of Swords นะคะ แน่นอนนะคะ คุณไม่ไว้ใจใครง่ายๆ นี่คือ Queen of Swords เมื่อคุณรู้ว่ามีคนเข้ามา สมมุติว่าคุณมีลูกน้อง แล้วลูกน้องคนหนึ่งมาเล่าว่าคนนี้ไม่ดีอย่างนั้น คนนั้นไม่ดีอย่างนี้ คุณไม่ต้องไปตัดสินปัญหาของเขานะคะ ให้ดูที่การกระทำ ส่วนมากเราจะเห็นผู้เป็นบริหารนะคะ เวลาลูกน้องคนแรกมาพูด เขาจะเชื่อคนแรกก่อนเสมอ โดยเขาตัดสินแค่คนแรก อันนี้เป็นเรื่องจริง เพราะเราก็เคยเป็นลูกจ้างมาก่อน ยิ่งคนที่ไม่ค่อยพูดนะคะ คุณจะเสียเปรียบมากๆ ถ้าคุณไม่กล้าพูดอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่เป็นหัวหน้าก็ต้องมีความหนักแน่น อย่าเชื่อคนมาก่อนนะคะ และคนที่นะคะ เป็นลูกน้อง คุณก็ต้องยึดมั่นว่าตัวเองทำถูกนั่นเองนะคะ อย่าให้ใครมาเอาเปรียบคุณนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะเจอนั่นเองนะคะทุกคน แล้วก็ราชินีถือดาบ คุณเป็นคนยึดมั่นถือมั่น ถ้าเป็นผู้หญิงนะ คุณเป็นคนยึดมั่นถือมั่นความเที่ยงตรงนะคะ นี่แหละค่ะ คุณมีอำนาจ คุณเวลาอยู่กับลูกน้อง คุณจะมีอำนาจมาก แต่เวลาอยู่กับเพื่อนหรืออะไรเงี้ย คุณจะเป็นคนที่ friendly เป็นผู้หญิงมีเสน่ห์เลยค่ะ มีชั้นเชิง มีเล่ห์เหลี่ยม นั่นเองนะคะ ขอบคุณค่ะ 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 และอะไรล่ะคะนะคะ คุณเป็นคนที่มีเล่ห์เหลี่ยม เล่ห์เหลี่ยมทางด้านชั้นเชิงธุรกิจ และนี่อะไร The Empress ถ้าครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข ถ้าใครอยากมีเบบี คุณจะมีเบบีแน่นอนค่ะ นี่คือ The Empress ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตของคุณกำลังจะเกิดขึ้น นั่นเองนะคะ ภายในเจ็ดวันนี้ นะคะ การสร้างความสุขของตัวเอง ครอบครัวของคุณกำลังจะมีความสุขนั่นเองนะคะ ถ้าใครแบบว่าเป็นผู้สูงวัยแล้วนะคะ ลูกสาวลูกชายคุณอาจจะมีเบบีมาให้นั่นเองนะคะนะคะ หรือว่านะคะ ถ้าใครเป็นครอบครัวมีคุณแม่คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ชีวิตของคุณจะจะเต็มไปด้วยความสุข เตรียมรับสิ่งใหม่ๆได้เลยค่ะ ถ้าลูกคุณกำลังงอแง ถ้าใครเป็นลูกที่แบบลูกเอ่ออาจจะออกนอกลู่นอกทาง ชีวิตคุณจะบังคับลูกคุณได้นะคะ เวลาสอนลูกอย่าสอนเวลาทานข้าว เวลาสอนลูกอย่าสอนเวลาลูกอ่านหนังสือ ให้สอนเวลาไหนคะแม่หมอ ให้สอนที่เวลาเขาอยู่กับคุณโดยที่เขาไม่ได้ทานข้าว โดยที่เขาไม่ได้อ่านหนังสือ นั่นเองค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะนะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกณช่วงเวลาภายในเจ็ดวันนี้ คุณจะเจอเรื่องใด สิ่งใดจะเข้ามาทำให้คุณมีความสุข ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 จบค่ะ จบค่ะทุกคน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่ว่าคุณ ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เตรียมรับความสุข เตรียมรับบารมี ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริง คู่บุญ คู่บารมี คู่สร้าง คู่สม ถ้านะคะ แล้วก็บางคนถ้าใครมีครอบครัวแล้ว คุณจะได้เดินทางไกล หรือมีการติดต่อสื่อสารกับคนแดนไกล การเดินทางครั้งนี้จะทำให้คุณมีแต่ความมั่งคั่งร่ำรวย นี่คือ The Emperor คู่กันแล้วไม่แคล้วกัน โลกแห่งความสุขครอบครัวของคุณจะไม่มีคำว่าทุกข์อีกต่อไป และถ้าเป็นภรรยาคุณจะเหนือกว่าสามี สามีจะเชื่อในคำพูดของคุณ และสามีของคุณจะเป็นคนที่ชอบทำงาน แม้ว่าในที่ทำงานเขาจะมีอำนาจวาสนาบารมีขนาดไหน คนจะเกรงขามขนาดไหน แต่เมื่อมาอยู่กับคุณ เขาจะเกรงกลัวคุณทันทีทันใดนั่นเองนะคะนะคะ แต่ถ้าคนเป็นคนโสด นะคะ คนโสดทั้งคู่ คุณยังไงคุณก็จะได้เจอโลกใบใหม่ของคุณ ไม่ใช่โลกใบที่สอง แต่คือโลกใบใหม่ซึ่งกันและกัน นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะนะคะ แล้วไงต่อนะคะ นะคะ แล้วไงต่อคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรคุณอีกคะ นะคะ ไพ่อยากจะนำทางอะไรคุณอีกคะ ภายในเจ็ดวันนี้ บางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่าง เมื่อคุณหมด passion จงเดินออกไปหา inspiration นะคะ ไปหาสิ่งที่มันทำให้คุณเอ้ยเกิดแรงบันดาลใจนะคะ แน่นอนการออกไปเจอสิ่งใหม่ๆ มันจะทำให้คุณได้รู้จักพบหน้าคนมากขึ้นนั่นเอง แล้วคุณจะมี inspiration ในตัวเองนะคะ มีความคิด thinking อะไรใหม่ๆ นั่นเองออกไปสู่โลกภายนอกแปดถ้วยค่ะนะคะ บางสิ่งบางอย่าง ถ้าคุณรู้สึกว่าตรงนั้นคุณคิดอะไรไม่ออก หรือทำอะไรแล้วมันไม่ มันไม่ได้ดั่งใจ หรือคุณหมด passion ในตรงนั้น ก็แค่เดินออกมานะคะ ก็แค่เดินออกมา แล้วเมื่อไหร่ที่คุณสงบใจเย็นแล้ว ค่อยกลับไปทำต่อแบบนี้ก็ได้ หรือบางท่านอาจจะหมด passion ในที่ทำงาน อาจจะหมด passion กับเรื่องบางเรื่อง คุณก็แค่เดินออกมา แล้วไปเติมเต็มตัวเองให้ครบสิบถ้วย หานะคะ หาจุด passion ใหม่ของตัวเอง หาความชอบใหม่ๆ ที่ตัวเองหลงไหลนั่นเองนะคะ ต่อค่ะ Temperance ขอบคุณค่ะ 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 นะคะ นับไปเลยค่ะ นับไปเลยค่ะ อย่างช้า ยี่สิบเอ็ด วัน Temperance นะคะ ภายในเดือนนี้ก็ได้ค่ะ Temperance การเปลี่ยนแปลงโยกย้าย คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้าย จากสิ่งเดิมๆ จากมันทำที่ให้คุณอ่อมคุณโยมเห็นไหมคะ คุณกำลังก้าวไปสู่ชีวิตใหม่ที่คุณเลือกเองการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ แน่นอนมันจะเป็นอย่างไรเราไม่รู้ ให้ไพ่ดำเนินการ ให้ไพ่นำทางบอกกับคุณนั่นเองนะคะ นะคะ แล้วไพ่อยากบอกอะไรคะ ทุกคน เดี๋ยวนะคะ two two of wands สองไม้เท้า สองไม้เท้า คุณจะได้มีงานใหม่ๆ ได้โอกาสใหม่ๆ ในเรื่องการงาน บางคนจะได้จับงานออนไลน์ บางคนจะได้รับข่าวสารที่ดีจากแดนไกลนั่นเองนะคะ ในเรื่องงานนะคะ ข่าวสารที่ดีในเรื่องงาน สิ่งดีๆในเรื่องงาน คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องงานนั่นเองนะคะ นะคะ จุดที่หมด passion คุณจะได้หลุดพ้นออกจากจุดที่นะคะ ไม่มีความหลงไหล ไม่มี passion ในตรงนั้นแล้ว นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อคะ Seven นะคะ งานนี้เป็นงานที่ลึกลับนะคะ Seven of Swords นะคะ เจ็ดดาบนะคะ เจ็ดดาบเป็นงานที่คุณจะได้รับข่าวสารเกี่ยวกับงานที่เป็นงานลึกลับ งานที่ไม่สามารถบอกใครก็ได้ เหมือนคุณทำแอปออนไลน์ เหมือนคุณเป็นยูทูบเบอร์ เหมือนคุณเป็น TikToker คุณก็ไม่สามารถเป็นงานเบื้องหลังที่ไม่สามารถบอกคนอื่นได้ ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือเก้าเหรียญ คุณจะได้รับ ได้รับเงินลับๆ คุณจะได้มีโอกาส ได้เงินลับๆ ได้โชคลับๆ นั่นเอง เพราะว่าความลับเจ็ดดาบ คุณจะมีโอกาสนะคะ มีข่าวดี ได้รับข่าวดี ได้รับเงินก้อนโต เป็นเงินลับๆ นั่นเองนะคะ เป็นเงินลับๆ คุณจะมีโอกาสนะคะ เงินลับๆ อันนี้อาจจะเป็นรายได้จากค่าในหน้าค่าอะไรก็ตาม แต่คุณจะได้เงินลับๆ นั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะ แล้วไงต่อคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้ นี่คือฟ้าประทานให้ก็ได้นะคะ ที่คุณไปขอไปสักการะบูชา บางคนบอกว่าแม่หมอภายในสองวันภายในเจ็ดวันค่ะทุกคนนะคะ ภายในเจ็ดวัน หรือไม่ก็อย่างช้าสุดก็คือสิ้นเดือนนั่นเองนะคะ ทุกคน อย่างช้าสุดก็คือสิ้นเดือนนี้นะคะ ปรากฏการณ์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นกับคุณนั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะ ถ้าไปสักการะแล้ว บางคนอาจจะได้เร็ว บางคนอาจจะได้ช้า หรือจะสิ้นเดือนก็ได้นั่นเองนะคะ ทุกคนนะคะ มาค่ะนะคะ ต่อค่ะ แล้วยังไงต่อคะ ไพ่จะนำทางให้คุณได้พบอะไรคะบางสิ่งบางอย่างนะคะ บางสิ่งบางอย่าง มันอาจจะไม่ได้ตั้งใจ ให้คุณลุก wake up ขึ้นมา ตื่นตัวตื่นใจนะคะ wake up มีความสุขสร้างความสุขให้กับตัวเองอยู่ตลอดเวลา แล้วสิ่งนั้นจะมาหาคุณไม่อ่อม ไม่ยม สร้างแต่ความสุข อ่อมก็คืออ่อมก็คืออาหารของคนอีสาน ยมก็คือผลไม้ชนิดหนึ่ง พูดแค่นี้ แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ บางคนเราอาจเมื่อไหร่จะได้ เราจะพูดเสมอนะคะ ว่าห้ามพูดคำว่าเมื่อไหร่ แล้วห้ามบอกว่า อ่า อยากได้ อยากมีไม่เอานะคะ กฎของความขาดแคลน คำว่าอยากเมื่อไหร่เนี่ย ห้ามพูดเหมือนคุณเอาอ่า สมองคนรวยกับสมองคนจนมันคิดต่างกันนะคะ คนรวยจะคิดแต่สิ่งที่รวยๆ สิ่งที่จินตนาการว่า เอ้ย อีกห้าปีข้างหน้านะคะ เราจะได้อะไร เราจะได้เฮลิคอปเตอร์ แต่ถ้าคน คน คนจนก็จะมองแต่ว่าเมื่อไหร่ฉันจะรวย เมื่อไหร่ฉันจะรวย เหมือนคุณรดน้ำต้นไม้ ไอ้ตัวคำว่าเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ ให้มันเติบโตในสมองของคุณ ให้มันเติบโตในจิตวิญญาณของคุณ แต่คุณไม่มองเลยว่านะคะ ชีวิตคุณโคตรมีความสุข มีดีกว่าหลายๆคน คุณกลับไปมองกับสิ่งที่แบบว่าอ่อมกับสิ่งที่ยมนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเลิกอ่อมเลิกยม มองแต่สิ่งดีๆ หาแต่สิ่งดีๆเข้ามาในตัวเอง เราเชื่อว่าทุกคนมีข้อดีนะคะ ไม่ ไม่แบบ อุ๊ย ไม่มีข้อดี ถ้าคุณไม่มีข้อดีแสดงว่าคุณยังรักตัวเองไม่พอ นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ แล้วไงต่อนะคะ ต่อค่ะ เพชร ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือเพจ Page of Pentacles คุณจะเป็นคนที่มองหาโอกาสให้ตัวเอง ในเมื่อโอกาสยังมาไม่ถึงอย่ารอแค่โอกาสวาสนา เราต้องเดินไปหาโอกาส เราต้องเดินไปหาเป้าหมาย นี่เส้นทางเป้าหมายทางด้านการเงิน จะมีคนมาชี้ช่องทางทางด้านการเงิน ให้คุณได้เรียนรู้ช่องทางทางด้านการเงิน บางทีอาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณไปสักการะก็ได้นั่นเองนะคะ แต่คุณห้ามออม แต่คุณห้ามยม เท่านั้นเองค่ะ แล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะ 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 และที่สำคัญ คุณจะเห็นช่องทางทางด้านการเงิน เมื่อคุณวางแผนทางด้านการเงินดีแล้ว เมื่อคุณได้รับเงินเป็นกอบเป็นกำบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันจะเข้ามาหาคุณ คุณต้องวางแผนแบบมีชั้นเชิงนะคะ เห็นไหมคะ เมื่อเรามีเงินเราต้องแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนนี้เป็นรายได้ของเราเก็บไว้ เป็นเงินอนาคต ไว้เวลาป่วยเวลาฉุกเฉิน อันนี้ไว้ใช้นะคะ ประจำเดือน อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นค่าขายอะไรต่างๆนะคะ ค่าในการลงทุน คุณต้องวางแผนทางธุรกิจทางด้านการเงิน นับตั้งแต่บัดนี้ ถ้าคุณเป็นคนรวย อยากรวย เมื่อคุณต้องการเป็นผู้มีฐานะนะคะ เมื่อคุณต้องการเป็นผู้มีฐานะเป็นเศรษฐี คุณต้องวางแผนจัดการทางด้านการเงิน ตั้งแต่วันนี้ คุณเขียนลิสต์ไว้เลย ถ้าคุณมีเงิน เห็นไหมคะ บางคนเงินเข้ามาก็จริงนะคะ แต่เงินจะหายไปเพราะว่าไม่ได้วางแผนทางด้านการเงินนั่นเอง บางคนเกษียณออกมาแล้ว ไม่ได้ไม่ได้วางแผนทางด้านการเงิน มีเงินอยู่ก้อนหนึ่งได้รับเงินก้อนหนึ่งจากการเกษียณ ก็ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยไปเที่ยวนั่นไปเที่ยวนี่ กลายเป็นติดหนี้บัตรเครดิต เอาเงินมาใช้ เอาเงินอนาคตมาใช้ ไม่เอาค่ะ นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ ให้วางแผนเมื่อได้รับเงินแล้ว ให้วางแผนการเงินเป็นสามส่วนนะคะ วางแผนอย่างละเอียดนั่นเองนะคะ สิ่งที่ไพ่มาบอก เมื่อคุณได้เห็นช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆ และได้รับเงินใหม่ๆ ให้คุณวางแผนทางด้านการเงิน ตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดูแรนดอมนี้ นั่นเองค่ะ สติ ขอบคุณค่ะ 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 ความยุติธรรมมาถึงคุณแล้ว นี่คือจัตติค่ะ จัตติคือความยุติธรรมทางเรื่องการเงิน ถ้าคุณมีปัญหาหรือว่ามีคดีความทางด้านการเงินนะคะ นะคะ โดนฟ้องร้องหรืออะไรก็ตาม คุณจะได้รับชัยชนะในด้านการเงินนั่นเองค่ะ ผลประโยชน์ครั้งนี้คุณจะเป็นผู้ชนะคดีความนั่นเองนะคะทุกคนนี่คือจัสติสนะคะนี่แหละคือเงินลับๆนี่แหละที่คุณจะได้มาเป็นกอบเป็นกำเงินที่คุณจะได้มาเป็นเงินลับๆเงินลับๆนั่นก็คือการชนะคดีความถ้าใครมีคดีความนะคะแต่ถ้าใครไม่มีคดีความคุณจะได้เงินลับๆนะคะเราไม่รู้หรอกอย่างเช่นแม่หมอก็คือได้เงินลับๆเหมือนกันได้เงินจากการเป็นยูทูบเบอร์ได้เงินจากนะคะเงินลับๆที่ทุกคน โอนให้แม่หมอเป็นค่าน้ำชาอย่างเงี้ยเราก็เรียกว่าเงินลับๆนั่นเองนะคะทุกคนนะคะต่อค่ะนะคะแล้วไงต่อคะความยุติธรรมคืออะไรคะคุณจะได้รับความยุติธรรมทางด้านไหนคะนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมทางด้านไหนคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าใครมีนะคะถ้าใครมีการฟ้องร้องคดีความเกี่ยวกับคู่รักหรือว่าการหย่าร้างอะไรก็ตามนะคะคุณจะได้รับความยุติธรรมในครั้งนี้ล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะนะคะคุณจะสมมุติว่ามีการฟ้องร้องหย่ากันคุณจะได้รับความยุติธรรมแต่ถ้านะคะบางคนนะคะไม่ได้เกี่ยวกับการฟ้องร้องคุณโหยหาความรักคุณจะได้เจอรักแท้เห็นไหมคะคุณจะได้เจอรักแท้และเป็นคู่มั่งคู่มีคู่บุญบารมีใครบารมีไม่ถึงก็จะไม่เจอกันนี่คุณมาพร้อมกันนะคะนี่คือบุญบารมีเป็นดวงหนุนกันดวงเสริมกันนั่นเองแต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้วนับจากนี้มีแต่คำว่ารวยรวยรวยรวงดวงหนุนกันนั่นเองนะคะเป็นคู่ที่มีดวงหนุนกันนั่นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะคุณได้เจอคู่รักแน่ค่ะต่อค่ะแล้วไงต่อคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะแต่ละคู่บุญคู่บารมีแล้วยังเป็นคู่ทรัพย์คู่โชคนะคะคู่ทรัพย์คู่โชคถ้าใครมีคู่อยู่แล้ว นี่คือราชินีถือเหรียญคุณเห็นขุมทรัพย์ไหมคะคุณเห็นอ่ะโฟกัสไหมเนี่ยค่ะคุณเห็นไหมคะคุณเห็นไหมคะนี่คือราชินีถือเหรียญคลังสมบัติรวยเรือรวยรวย รวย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 นะคะแล้วคุณก็จะเจอกันเป็นคู่ เกื้อหนุนกันคู่บุญคู่บารมีคู่เสริมคู่ส่งคู่นะคะคู่ทรัพย์คู่โชคเกิดมาเพื่อความปังเกิดมาเพื่อความรวยแม้ว่าบางครั้งคุณจะเจออุปสรรคความหนาอะไรก็ได้ก็ตามแต่ผู้หญิงจะเป็นผู้นำนะคะผู้หญิงจะถือไพ่เหนือกว่านั่นเองนะคะถามว่าผู้ชายแบบ เขาเรียกว่ากลัวเมียไหมไม่ได้กลัวค่ะแต่ว่าแค่เกรงใจเท่านั้นคือแบบว่าผู้ชายบางคนเขาก็ไม่ได้กลัวภรรยานะคะเขาแค่ขี้เกียจโต้แย้งแค่นั้นเองนะคะทุกคนแล้วไงต่อคะไพ่อยากบอกอะไรอีกคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ที่เราหยุดไปเพราะอะไรรู้เปล่าคะทุกคน เพราะว่าเราต้องอ่านก่อนว่ามันคืออะไร Knight of Cup Knight of Cup คือเก้าถ้วย เก้าถ้วยคือความสุข สุขเหลือๆ สุขล้นๆ สุขฉ่ำๆ เป็นเจ้าของปั๊มน้ำมัน นี่เลยค่ะ รวยเหลือๆ รวยเหลือๆ ปั๊มน้ำมันคุณคิดว่ารวยไหมคะ นะคะ นี่แหละค่ะ ตัวตนของคุณ ครอบครัวของคุณนับจากนี้จะมีแต่ความสุข ถ้าใครเป็นคนโสด คุณจะโสดแบบเมียมีความสุข คุณอยากไปไหน อยากไปเดอะเวิลด์ อยากไปเที่ยวใกล้ไกลคุณก็จะได้ไป ถ้าใครอยากมีเบบีคุณจะได้เจอคู่รักแน่นอน แล้วเป็นคู่ทรัพย์ คู่โชค คู่บุญ คู่บารมี ถึงเวลาแล้วค่ะ นี่คือจัตติก จัตติกบอกว่าถึงเวลาที่คุณจะได้เจอเนื้อคู่ที่แท้จริงแล้ว ภายใน ถ้าช้าสุดนะ ถ้าช้าสุด ถ้าช้าสุดก็ภายในปีนี้ แต่ถ้าเร็วสุดก็คือเดือนกุมภาเดือนแห่งความรัก คุณจะเจอรักที่เข้ามาหาคุณก่อน แล้วมันก็จะทยอยทยอยทยอยเข้ามา ถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้ดี ส่วนมากคลิปดีๆนะคะ ส่วนมากคลิปดีๆ ยอดวิวจะน้อย เพราะว่าบุญบารมีไม่ถึงนะคะ ยอดวิวจะน้อยนะคะ แต่ถ้าใครมีบุญบารมีถึงนะคะ คลิปแต่ละคลิปที่มีวิวน้อยๆนั่นแหละค่ะ คือเป็นคนที่นั่นแหละเป็นของคุณนะคะ นี่คือสิ่งที่เราสังเกตหลายหลายคลิปแล้ว คลิปไหนที่เงินออกเยอะๆ ที่เราอ่านไพ่แล้วเราดึงไพ่เงินออกเยอะๆ คลิปนั้นคนจะดูน้อยนะคะ วิวจะน้อย แสดงว่าไพ่จะดึงเฉพาะคนที่มีนะคะ วาสนาตรงกับไพ่เท่านั้นนั่นเองนะคะ เพราะไพ่ไม่เคยโกหกนะคะ นี่ก็คือไพ่บอกคุณเลยว่าถ้าเป็นของคุณจริง คุณจะได้รับอย่างแน่นอนนะคะ และจะเกิดขึ้นก็คือภายใน เจ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วัน ยี่สิบเอ็ด วันก็ได้นั่นเองนะคะ แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ รักก็รุ่ง งานก็รุ่ง นี่คือแปดไม้เท้าธุรกิจการงานของคุณจะมีแต่ความเฟื่องฟู เราบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นทั้งปี คลิปนี้น่าจะเป็นทั้งปี เพราะมันมีความอุดมสมบูรณ์เหลือเกิน มันดีเหลือเกินนะคะ ไม่อาจจะเป็นช่วงเดือนเมษานะคะ ช่วงเปลี่ยนผ่านของดวงเมืองก็ได้ เพราะคลิปนี้มันดีเหลือเกิน ถ้ามันจะปุบปับขนาดนี้มันคงจะไม่ดีขนาดนี้ เราคิดว่านะคะ และนี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ นั่นเอง การงานของคุณ ความสุขนะคะ ครอบครัวของคุณ คุณจะมีทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนา และมันถึงเวลาของคุณ ช่วงปีนี้คุณเตรียมตัวเป็นเจ้าสัว เป็นมหาเศรษฐี เป็นมหาราณี ใครอยากมีน้องมีเบบี คุณจะมีเบบีภายในปีนี้แหละค่ะ คุณจะเจอคู่รักแน่นอนค่ะ และคุณจะได้เจอภายในเดือนนี้ ถ้าเป็นคู่รักนะคะ ถ้าเป็นคู่รักคุณจะเจอเร็วมาก อุปสรรคปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง ไพ่บอกเลยว่าคุณคลี่คลายได้แน่นอน เพราะกำลังเปลี่ยนแปลง Temperance คุณได้เดินออกมาจากจุดอ่อม จุดยมแล้วนั่นเองนะคะทุกคน แล้วไงต่อคะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 บางคน บางคนมีข้อขัดแย้งอยู่ในใจนะคะว่า แล้วเราจะบอกว่า Knight of Cup คุณจะมีคนมายื่นมาขอความรักขอคุณเป็นแฟนนั่นเองนะคะ ยื่นโอกาสดีๆให้คุณเป็นแฟน แต่ถ้าใครมีครอบครัวแล้วนะคะ ชีวิตครอบครัวของคุณจะมีแต่ความสุข นี่คือความสุขใหม่ๆ จะมีคนมายื่นโอกาสให้กับคุณ ลูกคุณอาจจะมายื่นความสุขให้กับคุณก็ได้ ลูกคุณจากที่เคยเกเรนะคะ หรืออะไรก็ตาม กลับมาเป็นคนคนใหม่ เป็นลูกที่น่ารักเหมือนตอนหกขวบของคุณก็ได้นั่นเองนะคะ นี่คือ Knight of Cup อัศวินถือถ้วยนั่นเองนะคะ สิ่งดีๆ ความสุขครั้งใหม่ของคุณกำลังเริ่มต้นณบัดนี้ Temperance มีการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนนี้แหละค่ะ มีการเปลี่ยนแปลงภายในเดือนนี้แหละค่ะ ทุกคนจ๋านะคะ รีบไปสักการะซะ คุณอยากได้แฟนอยากได้แบบไหน ยื่น reference ยื่น reference เลยค่ะ เลขที่บัญชี ส่งให้ท่านดูเลย เราไปไหว้พระที่ไหน เราจะโชว์หน้าแอปธนาคาร เราจะโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราปรารถนานะคะ หน้าแอปธนาคารเลยค่ะ ให้เข้ามากี่หลัก เราบอกแบบนี้เลยนะคะ นี่คือทริค แล้วคุณจะได้ตามที่คุณปรารถนา ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นี่คืออะไรคะ นี่คือราชินีถือถ้วย เราบอกเลย เราบอกเลยนะคะ ชีวิตของคุณนะคะ นับจากนี้คุณพร้อม คุณเป็น ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ถ้าเป็นผู้หญิงเราบอกเลยนะคะ คุณพร้อมเป็นแม่พันธุ์ที่ดีนั่นเอง และที่สำคัญคุณจะเจอคนที่เข้ามาหาคุณ เข้ามาหาคุณในที่นี้ ถึงคุณไม่อยากมี คุณก็ต้องมี ถ้าเป็นคนโสดนะคะ แต่ถ้าคนมีคู่มีครอบครัวแล้วคุณจะมีเบบีแน่นอน แต่ถ้าคนที่แบบว่าอายุมากๆแล้วนะคะ มีลูกโตแล้ว หรืออะไรก็ตาม ชีวิตความเป็นแม่ของคุณนะคะ จะกลับมามีความสุขอีกครั้ง ถ้าเป็นลูกที่โตแล้วนะคะ ลูกที่ ถ้ามีลูกที่โตแล้ว คุณจะเป็นแม่ที่เหมือน เหมือนมีเบบีใหม่อีกครั้งอะค่ะ เป็นความสุขแบบเอ่อล้นแบบนั้น แสดงว่าลูกคุณจะกลับมาทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ นี่คือราชินี ราชินีที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ เป็นแม่ คุณเป็นคนเก่ง ถ้าเป็นผู้หญิงโสด คุณมีพรสวรรค์ นำพรสวรรค์ของตัวเองออกมาใช้ เดินไปสู่เป้าหมาย เราบอกเลยว่าคลิปนี้น่าจะเป็นทั้งปี หรือว่าหลังจากสิ้นเดือนนี้แล้วมันก็จะทยอยทีทีละ step ทีละ step ทีละ step นั่นเองนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ ความมั่งมีความมั่งคั่งร่ำรวยมาสู่คุณแล้ว และคุณคือคู่กัน และราชินีออกเยอะมาก ราชินีถือดาบ The Empress The Emperor ราชินีถือเหรียญ ราชินีถือถ้วย ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตคุณกำลังจะเกิดขึ้น และราชินี ราชาและราชินีนะคะ มาเจอกันเป็น Two of Cups แล้วความสุขเกิดขึ้น มั่งถ้าเป็นผู้ชายคุณเป็นเจ้าสัวแน่นอน เรียนรู้ความเป็นเจ้าสัวตั้งแต่วันที่คุณเข้ามาดู เรียนรู้การเป็นผู้ให้ เรียนรู้การมีอำนาจ นับตั้งแต่วันนี้ แต่ที่จริงคุณเป็นคนมีอำนาจอยู่แล้วล่ะค่ะ เพราะคุณเป็นถ้าผู้ชายนะ คุณเป็น The Emperor นะคะ แล้วคุณก็เป็น ราชาถือเหรียญ ราชาผู้นะคะทำงานแล้วก็เป็นเจ้าของกิจการ บางคนไม่ได้เป็นเจ้าของกิจการ แต่ฐานะของคุณร่ำรวย ร่ำรวยแต่ละคนมันต่างกันนะคะ แต่ว่าเราบอกเลยว่าคุณจะเจอคู่ที่หนุนกัน คู่หนุนดวงนั่นเอง นี่คือเช้านี้ไพ่นำทาง ถ้าคุณได้ดูคลิปนี้ แสดงว่าคลิปนี้เป็นของคุณอย่างแท้จริง และให้ลงมือทำนะคะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องลงมือทำ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ไพ่นำทางมาบอกให้มาเป็น guideline ให้กับคุณแล้วนะคะ แต่อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องลงมือทำ ไม่ใช่ไพ่ให้มา guideline แล้ว แต่คุณยังไม่ลงมือทำ มันก็ไม่ได้อะไรขึ้นมา นั่นเอง เช้านี้แม่หมอขอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดี